ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
จะ การครั้งนี้ให้ เป็นแค่เป็นกำลังใจ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ
นะ สิ่งที่ชาวบ้านอุทิศผลบุญให้นางสิ่งที่เจ้าทางได้ของพระเจ้า
อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะ สมิชฌตุ
เรียกเป็นและของพระเจ้าและขออุทิศผลบุญให้กับ
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติ
คุณพ่อคุณแม่ของพระเจ้าในข้าพเจ้าตั้งแต่ชาติจนถึง
ระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วิวัชชันตุ วินาศตุมาเต
วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย
ภวัตวันต รายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิ
สุขีทีกายุ ภวะอภิวาทนาสี
สี ริสนิจังวุธา
ริสนิ พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมา
โร ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ทันติอายุวันโนสุขัง พ
ภะ
ลังอายุโทภระโตทีโร
ลัง ที โร
วันนโทปฏิภา
วันนาโท ปฏิภาณโท
สุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิกาชติอายุง
สุขาส ทัตวา
พรังวันนางสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวา
โหติ
ติยาทยาชุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังรัก
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทา
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทา
พรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
พรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ทา นุ
ภาเวนัสทาโสที
ภาเวนัสทาโสทิ
ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
สาธุสาธุสาธุครับ ท่านเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ครับ
เจริญพร
เดี๋ยว
ส่งไปให้เพื่อนเพื่อนดู
ผมถ่ายด้านนู้น
โอเค